ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำกลางป่าเขา นิสาหญิงสาวผู้มีเชื้อสายพญานาคอาศัยอยู่ในสระน้ำใส ซึ่งเชื่อมโยงโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล นิสาเป็นผู้มีจิตใจงามมักช่วยเหลือชาวบ้านเงียบๆ โดยไม่เปิดเผยตน เมื่อยามแล้งมาเยือนแสงแดดแผดเผาน้ำในแม่น้ำและคลองเริ่มเหือดแห้งผู้คนในหมู่บ้านพากันวิตกทุกข์ใจ นิสาผู้มีใจเมตตา จึงเนรมิตสระด้วยพลังพิเศษ ให้เป็นบ่อน้ำแห่งหทัยการกลางป่าลึกมีน้ำใสเย็นไหลไม่ขาดสายพร้อมเสียงดนตรีแห่งธรรมชาติที่ดังกังวานทุกครั้งที่มีผู้แวะดื่มด้วยใจปรารถนาดี ครั้งใดชาวบ้านผู้กระหายน้ำพบบ่อน้ำกลางป่าพวกเขาดื่มด้วยใจปลื้มปิติราวกับสัมผัสแสงแห่งเมตตา เมื่อชาวบ้านรู้ว่าใครเป็นผู้มอบน้ำใจนี้พวกเขาน้อมไหว้ด้วยความเคารพแต่นิสากลับเพียงยิ้มอ่อนแล้วกล่าวว่า น้ำใจนั้นอยู่ในพวกท่านทุกคนเพียงเปิดใจเมตตาก็จะพบความเย็นชุ่มฉ่ำในใจเยียวยาความโศกเศร้าในชีวิต แสงทองอาบบ่อน้ำหทัยการ สะท้อนภาพงดงามแห่งเมตตา ชาวบ้านร่วมแรงแบ่งปันน้ำแก่กันอย่างอิ่มเอมนิสาเฝ้ามองอยู่เงียบๆอย่างเปี่ยมสุข
การให้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเพียงให้ด้วยใจบริสุทธิ์โลกก็จะงดงามขึ้นแล้ว